สวัสดีค่ะ BLACKPINK จะปรากฏตัวอีกครั้ง Tokopedia เผย ดึง The BIG gest ร่วมเวที เรียกได้ว่าเล่นใหญ่จัดเต็มทุกงานจริงๆ สำหรับ Tokopedia ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ได้รายงานข่าวดีให้แฟนๆ ได้ติดตาม ผ่านสื่อทุกช่องทางกับ WIB Indonesia K-Pop Awards สองพันยี่สิบเอ็ด งานที่หลายๆ คนรอคอย ได้ประกาศรายละเอียด เผยเตรียมดึง The BIG gest ศิลปิน K-pop มากถึง สิบ วง มาถ่ายทอดสดให้แฟนๆ ได้ฟังกันทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส Twice BLACKPINK เอ็น ซี ที Dream The Boyz Stray Kids ITZY Secret Number Treasure และ aespa จะมีการถ่ายทอดสดทั่วโลกในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ผ่านทางช่อง อาร์ ซี ที ไอ เอส ซี ที วี Tokopedia Play และ YouTube Tokopedia ให้แฟนๆ ได้ชมกันแบบจัดเต็ม ซึ่งแอดก็ขอยกมาอัปเดตให้ฟังกัน ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ